อาจจะฟังดูเหลือเชื่อแต่ถ้าพวกเธอวาดรูปได้สวยนั้นอาจจะเปลี่ยนแปลงชีวิตของเธอได้ ไม่เชื่องั้นเหรอ งั้นดูวิดีโอของเราก่อน หาที่นั่งสบายๆ และพวกเราจะเริ่มกันแล้ว พวกเรากำลังนั่งรออะไรกัน อย่าเพิ่งสงสัยอะไร เพราะฉันมีสิ่งน่าสนใจอยู่ตรงนี้ เครื่องกดหมากฝรั่ง ฉันเห็นแล้วว่าเธอตื่นเต้นสุดๆ งั้นไปเริ่มกันเลย นี่ซูซี่ ดูนั่นสิ มันคืออะไรอะ โอ้ และฉันมีเซอร์ไพรส์ให้เธอด้วย ไม่เห็นมีอะไรเลยแซค เดี๋ยวนะ แล้วสีสวยๆหายไปไหน แต่ก็นะ ฉันรู้วิธีจะเพิ่มสีสันให้รูปของฉันได้ยังไง ว้าว ลูกกวาดสกิตเทิลเป็นความคิดที่ไม่เลวเลย ดูเหมือนว่าแผนของฉันจะล้มเหลวสินะ พวกเธอคงลืมฉันไปแล้วสินะ พลาดสุดๆไปเลย มาดูกันว่าตอนนี้แซคจะวาดอะไรได้ไหม แปลกจัง ทำไมสีถึงไม่ออก แล้วอันนี้ก็ด้วย แล้วอันที่เหลือล่ะ เกิดอะไรขึ้นกันเนี่ย เกิดอะไรขึ้นกับกระดาษของฉัน หมดเวลาโชว์รูปของพวกเธอได้แล้ว
Mm. Uh?
เอมม่านั่นสวยดีนะ แต่ยังไม่ดีพอ
Oh.
แซคเธอมัวทำอะไรอยู่นะ
Uh?
ซูซี่ นี่มัน masterpiece เลยนะ ยินดีด้วยนะ รางวัลเป็นของเธอ เหมือนฝันที่เป็นจริง แต่ฉันต้องการเหรียญเพื่อกดหมากฝรั่งนะ
Huh?
ไม่นะ ฉันจะไม่ยอมให้สิ่งนี้หยุดฉันจากการกินหมากฝรั่ง
Ah.
อ๋อ ฉันคงเขย่ามันแรงเกินไป ชาเลนจ์นี่ทำให้ฉันหิวเสมอเลย
Mm-hmm.
และฉันก็ได้ความคิดดีๆสำหรับรอบต่อไปแล้ว น้ำพุช็อกโกแลต นี่สิเยี่ยมไปเลย เห็นด้วยสุดๆ ไม่มีอะไรดีไปกว่านี้แล้ว นี่สิถึงคุ้มค่าแก่การแย่งชิง และต้องเริ่มด้วยการตัดคู่แข่งซะก่อน นี่แว่นตาของฉันหายไปไหนนะ ไม่ต้องห่วงเดี๋ยวฉันเอากลับคืนมาให้ รอแป๊บหนึ่งนะ นี่ไง ขอบคุณนะแซค แต่ทำไมฉันมองไม่เห็นอะไรเลยล่ะ นี่คือสีอะไรนะ ไม่ใช่สีที่เธอต้องการแน่นอน โอ้ไม่นะ มันไม่มีสีน้ำตาลเลย บางทีให้ฉันเอาสีผสมดูล่ะ โอ้มันออกมาดูไม่ดีเท่าไหร่เลย ตอนนี้ยังดีสำหรับฉันอยู่ ยังเหลือแค่ระบายสีช็อกโกแลต
Ow.
โอ้แล้วทำไมไม่เอาช็อกโกแลตของจริงไปเลยล่ะ เจ้าเล่ห์ไม่เบานะซูซี่ ฉันฉลาดต่างหาก ทำไมฉันถึงคิดแบบนั้นไม่ได้นะ มันก็ชัดอยู่ และตอนนี้ก็สายเกินไปแล้ว
Mm.
เหมือนของจริงเลยซูซี่
Uh.
แซคอะไรคือแรงบันดาลใจของภาพเธอน่ะ
Ooh. Hmm. Mm-hmm.
เอมม่าภาพของเธอทั้งสดใสและสวยงาม เธอชนะไปเลย ไม่ได้ล้อเล่นใช่ไหม ขอบคุณนะ ฉันจะเอารางวัลแสนอร่อยของฉันเดี๋ยวนี้ มันอยู่ไหนนะ
Ah. Ow.
โอ้เจอแล้ว
Ah.
เธอกำลังทำอะไรนะเอมม่า กำลังกินน่ะสิ พวกเธอไม่รู้หรอกว่ามันอร่อยขนาดไหน เดี๋ยวนี้ก่อนสิพวกเธอ นี่คือรุ่นล่าสุดเลยนะ ฉันว่าฉันจะลองใส่มันดูสักหน่อย พอดีเป๊ะเลย อืม ฉันพนันกับพวกเธอเลยว่ารองเท้าจะต้องเป็นของฉัน และฉันมีนี่ เพื่อให้แน่ใจว่ารูปของฉันจะต้องดีกว่าทุกคน อย่าบอกว่าฉันไม่มีความคิดสร้างสรรค์นะ นี่มันกลิ่นอะไรนะ ฉันหายใจไม่ออก ยังดีนะที่ฉันมีหน้ากากกันพิษ นี่ไง ซูซี่พูดถูก กลิ่นนี้มันสุดแสนจะทน ฉันต้องการออกซิเจน อากาศ อากาศบริสุทธิ์ ไม่ นี่ไม่ช่วยเลย หมดเวลาแล้ว เยี่ยม ฉันเพิ่งวาดเสร็จพอดี แต่รูปของซูซี่สวยกว่าเห็นเห็น แซกรูปของเธอมันก็งันงัน
Mm, mm, uh-huh. Oh.
แปลกจัง เกิดอะไรขึ้นกับเอมม่า
Huh?
ฮึมก็ซูซี่เธอคือผู้ชนะ
Ah.
รับรองเท้าคู่ใหม่ของเธอไปเลย ได้แล้ว โอ้ฉันคิดว่าไม่ใช่คู่ใหม่นะ งั้นฉันเป็นคนเดียวที่เหลือ ฉันขอเอานี่ไปละกัน ของสุดเจ๋ง โดรน ว้าว ฉันอยากได้มันมาตลอดเลย ไม่ใช่แค่เธอคนเดียวนะ
Mm.
หยุดฝันไปเลย เธอเอาชนะฉันไม่ได้หรอกรอบนี้ ฉันจะทำทุกอย่างที่ทำได้เพื่อที่จะชนะในรอบนี้ ไม่ได้เรื่องเลย แต่ไม่เป็นไร ฉันมีความคิดดีๆแล้ว ฉันก็เหมือนกัน ซูซี่ เก็บพู่กันของฉันให้หน่อยได้ไหม เธอนี่ใส่ซื่อจริงๆ เธอไม่ควรทิ้งงานไว้แบบนี้เลย อันนี้ แล้วแก้วน้ำมันคว่ำลงไปได้ยังไง
What?
แซคเธออยู่เบื้องหลังนี้ใช่ไหม กระดาษของฉันเปียกยุ่ยไปหมดเลย ฉันหมดหวังแล้ว และรูปของฉันก็ยอดเยี่ยมไปเลย ฉันไม่มีอะไรเลยนอกจากรอยเปื้อน นั่นไม่น่าประทับใจเท่าไหร่เลย แซคฉันว่านั่นคือผลงานที่ดีที่สุดของเธอเลยนะ
Mm-hmm. Mm-hmm. Huh?
เอมม่าฉันไม่ค่อยแน่ใจว่าเธอจะสื่ออะไร
Oh.
แน่นอนผู้ชนะก็คือแซค
You.
ในที่สุด โดรนจะบินไปสู่อ้อมอกของเธอเดี๋ยวนี้ เยี่ยมไปเลย
Huh?
จู่ๆฉันก็บังคับมันไม่ได้ มันกำลังบินไปไหนกัน
Uh, ooh.
มันกำลังจอดลงข้างหน้าของฉันไง หมายความว่าโดรนนี้เป็นของฉันแล้ว งั้นโดรนก็คงเลือกเอมม่าสินะ
Mm.
หมวกอเมริกันฟุตบอล สิ่งที่พวกเธอต้องการเพื่อความปลอดภัย
Ah, yeah.
แล้วพวกเธอรออะไรอยู่ล่ะ
Uh.
เริ่มได้ อีกทั้งยังยี่ห้อดีอีกด้วย หมวกกันน็อกต้องเป็นของฉัน ไม่ต้องห่วง แซค พวกเราไม่สู้กับเธอหรอก แต่ขอทำอะไรสนุกๆหน่อยนะ
Uh-huh. Mm-hmm.
โอ้นั่นมันโทรศัพท์ของฉันสินะ
Ah.
ซูซี่ทักมาเหรอ
Uh-huh.
ความคิดดีนี่ ฉันเอาด้วยร้อยเปอร์เซ็นต์เลย ลงมือกันเลยซูซี่
Mm-hmm.
วางสีลงได้
Ah.
เสร็จแล้ว
Ah.
สาวๆ ฉันว่าพวกเธอคงไม่โกรธ แต่นั่นคืออะไรกันนะแซคพูดถูก เธอแสดงความยินดีเขาหน่อย พวกเธอทั้งคู่เลย
Mm-hmm.
พวกเราดีใจด้วยนะ
Uh,
ใช่ เราจะแสดงความยินดีให้ดูด้วย หมวกของฉัน มันสวยมากเลย ยังเร็วเกินไปนะที่จะดีใจนะแซค
Yeah! Woo! Ha ha!
และมันก็เต็มไปด้วยเซอร์ไพรส์ ฉันหวังว่ามันจะพอดี
Yeah!
ให้ตายเถอะนี่มันอะไรกันเนี่ย ไข่สดเหรอ ได้ไง เราคิดว่าเธอจะชอบซะอีก ตีมือหน่อยเพื่อนสาว สาวๆจะต้องชอบรางวัลนี้แน่นอน ชุดสวยจัง
Wow.
ดูสิว่ามันริบรับขนาดไหน
Mm?
แน่นอนว่าไม่ใช่สำหรับฉัน รอบนี้ฉันนั่งดูดีกว่า ถูกแล้ว เธอนั่งเฉยๆแล้วอย่ารบกวนพวกเราล่ะ ฉันกำลังคิดว่าชุดนั้นเป็นของฉันแล้ว
Mm? Mm?
อย่าหวังสูงไปเลย ไม่มีทางที่เธอจะได้แตะชุดนั้นแน่นอน ใส่ glitter ลงไปจะทำให้ดูเหมือนชุดจริงมากขึ้น
Um, mm-hmm.
และเป่าส่วนเกินออกไป แบบนี้ เท่านี้ก็สมบูรณ์แบบ ฮะ ฮะ ช่วย เอมม่าผง glitter ของเธอทำให้ฉันจำออกมาเป็นรูป แต่ฉันไม่อยากได้มันสักหน่อย ซูซี่พอใช้ แต่ทำได้ดีกว่านี้นะ
Oh.
แซกฉันชอบงานของเธอมากๆเลย ว้าว เอมม่านั่นยังไม่ใกล้เคียงสักนิด งั้นชุดแสนสวยก็ตกเป็นของแซก
What? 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 Huh? Uh, what?
What?
เธอตั้งใจให้เป็นแบบนี้ งั้นก็ฉันจะช่วยใส่ให้นะ หยุดไม่เอา เอามันออกไปที ฮะ ดูสวยดีนะ น่าอายสุดๆ
Mm. Mm.
สุดท้ายเรามีสิ่งที่ทุกคนต้องการ รีโมทคอนโทรลรถ และเต็มไปด้วยช็อกโกแลตและกุญแจของรถจริงๆ ไม่เลวเลยใช่ไหม ไม่ล้อเล่นนะ และ challenge ครั้งนี้ฉันจริงจังสุดๆ
Oh.
ระวังหน่อยแซค ฉันไม่ได้ตั้งใจแบบเธอนะเอมม่า
Mm, no.
เธอทำพังหมดเลย ฉันต้องการแก้ไขมันเดี๋ยวนี้ บอกได้คำเดียวว่าเธอทำให้มันแย่ขึ้น
Ah.
รถ ฉันพยายามเก็บเงินซื้อรถสักคันมาตั้งนานแล้ว แต่ก็ยังไม่สำเร็จสักที ตอนนี้ฉันเห็นตัวเองกำลังยืนอยู่ข้างๆมัน
Oh, la, la.
รถสุดเท่และชุดสวยๆฝันที่เป็นจริง ตื่นได้แล้วบซูซี่ หมดเวลาแล้ว เอาไม่นะ ฉันลืมดูเวลาไปเลย ต้องบอกเลยว่านี่ไม่ใช่ผลงานที่ดีที่สุดของเธอ
Wow!
แซกเยี่ยมไปเลยอีกครั้ง เอมม่าทำได้ดีกว่านี้นะ ฉันคือผู้ชนะ นี่แซกเอาของเล่นของเธอไปสิ มาหาพ่อมาคนสวย แล้วกุญแจไปไหนล่ะ อยู่นี่ไง เงียบๆไปนะพวกเธอ เธอกำลังไปไหนนะ กำลังไปเที่ยวน่ะสิ ด้วยรถคันใหม่ของฉัน ฉันคิดว่าฉันควรได้รางวัลบ้างสำหรับวันนี้ และขนมด้วย ยอดเยี่ยมไปเลย บ๊ายบายพวกขี้แพ้ พวกเธอชอบวาดรูปไหม บอกพวกเราได้ในคอมเมนต์และอย่าลืมกดไลค์ด้วยนะ แล้วเจอกันใน challenge ครั้งต่อไป